ที่ศูนย์สุขภาพชุมชนศรีเพชรการเคหะ ตำบลบางเมืองใหม่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยตำบลบางเมืองใหม่ ทางการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ซึ่งนำโดยนายเกษมศักดิ์แก้วประเสริฐ ผู้อำนวยการได้จัดการประชุมกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการสัญจร เพื่อประชุมติดตามการทำงาน และจะได้ออกไปเยี่ยมเยียนศูนย์กศน.ประจำตำบลต่างๆในพื้นที่ โดยในการประชุมสัญจรครั้งนี้ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากคณะกรรมการชุมชนศรีเพชรการเคหะ ซึ่งนำโดยนายธินกรไพรพนานนท์ประธานชุมชน นายเกษมศักดิ์แก้วประเสริฐ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการได้กล่าวว่าสำหรับงานกศน.นั้นเป็นการทำงานเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ขาดโอกาส ผู้ได้โอกาสในการศึกษาได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน รวมทั้งการส่งเสริมการเรียนรู้ตามอัธยาศัย สำหรับการจัดกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการประชุมสัญจรนี้ได้คิดจัดขึ้นเพื่อให้คณะครูกศน.อำเภอเมืองได้มีโอกาสลงมาสัมผัสกับศูนย์กศน.ตำบลและศูนย์การเรียนรู้ชุมชนในแต่ละตำบลทั้ง 13 แห่ง ซึ่งการประชุมก็จะมีการแจ้งนโยบายการทำงานรวมทั้งการประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกันและกันด้วยค่ะ
เมื่อวานไปกีฬาป่ะ ไปเหรอ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กับผมเกษมศักดิ์แก้วประเสริฐผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการครับ งานกศน.นั้นเป็นงานการศึกษานอกระบบแล้วก็งานการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นการ เปิดโอกาสให้กับผู้ที่พลาดโอกาสขาดโอกาสด้อยโอกาส ได้มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียน นะครับในเรื่องของอัธยาศัยเราก็ส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ส่งเสริมห้องสมุดชุมชนห้องสมุดกศน.ตำบลห้องสมุดศูนย์การเรียนชุมชน ในช่วงระยะเวลานี้ กับผมได้ คิด ในรูปแบบของการประชุมสัญจร เพื่อให้คณะครูกศน.อำเภอเมือง ได้มีโอกาส ได้ลงมาสัมผัสกับกศน.ตำบล กับศูนย์การเรียนชุมชนในแต่ละตำบล ทั้ง 13 แห่ง ของอำเภอเมืองสมุทรปราการ ก็เพื่อวัตถุประสงค์ให้คณะครูได้เปลี่ยนบรรยากาศในการประชุม และได้มาเยี่ยมเยือน เพื่อนที่เป็นหัวหน้ากศน.ตำบล ที่เป็นครูศูนย์การเรียนชุมชน มีข้อคิดเห็นมีข้อแนะนำใดๆ ก็ให้ช่วยกันแนะนำช่วยกันคิด ก็นับว่า ในครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งที่2ก็ รู้สึกว่าได้รับ ความพึงพอใจจากคณะครู นะครับ ได้มาสัมผัสกับตำบลต่างๆ นะครับหลายท่านยังไม่เคยมาก็ได้มานะครับ จะพูดถึงศูนย์การเรียนชุมชน แห่งนี้นะครับเมื่อก่อนเป็นศูนย์การเรียนชุมชนปัจจุบันเป็นกศน.ตำบลบางเมืองใหม่ นะครับ มีนายมงคลคำแสนเป็นหัวหน้า แล้วก็มีคณะครูอีก3ท่านนะครับที่เป็นครูประจำกลุ่มแล้วก็ครูศูนย์การเรียนชุมชนกศน.ตำบลแห่งนี้ได้รับ ความอนุเคราะห์ได้รับการส่งเสริมสนับสนุน จากประธานชุมชน ศรีเพชรนะครับแล้วก็คณะกรรมการหลายท่านซึ่งมีน้ำจิตน้ำใจดีมากในการที่จะช่วย ให้กศน.ให้กับนักศึกษาประชาชนที่ขาดโอกาส ที่ยังไม่ได้เรียน ได้มีโอกาสได้มาเรียน สิ่งที่ กลุ่มบุคคลเหล่านี้คณะกรรมการเหล่านี้ ได้สนับสนุนเช่นอาคารเรียน นะครับ ได้เงินงบจากผู้ใจบุญ นะครับอาคารเรียนโต๊ะเก้าอี้ อาคารสถานที่ต่างๆห้องสมุด ทางเทศบาลก็มาส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของ ตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งทำเป็นห้องสมุดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ที่มีส่วนที่ทำให้กศน.เรานั้นได้เดินไปได้ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ที่จะช่วยกันพัฒนาคนไทย ที่ยังด้อยโอกาสขาดโอกาสในการเรียนนั้น ให้มีโอกาสที่จะเรียนให้สูงขึ้น เรียนให้สูงขึ้น เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย เพื่ออนาคตในชีวิตของประชาชนคนไทย ประเทศใดก็ตามถ้าประชาชนในประเทศมีความรู้มากๆก็จะทำให้ประเทศนั้นเจริญรุ่งเรือง นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทาง สาครเคเบิล นะทีวีด้วย ที่ไปให้ความอนุเคราะห์ในการทำข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับทางกศน.ตลอดมา ครับก็ขอฝากกศน.ไว้กับประชาชนทุกท่านด้วยทางกศน.ยินดีที่จะรับใช้ไม่ว่าจะในเรื่องการศึกษานอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัย หรือการศึกษาเพื่ออาชีพ การศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำ นะครับและก็การส่งเสริมการอ่านนะครับเราก็ ยังคงดำเนินการอยู่อย่างไม่หยุดยั้งนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อประชาชนทั้งหลายเพื่อคนไทยทุกคน ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ